มาครับมาก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสิ่งก่อสร้างเจดีย์วัดหินชะโงก ถ้าเสร็จแล้วคาดว่าคงงดงาม พาเที่ยว ด้านนี้ก็จะเป็นยังอยู่ในการก่อสร้างอยู่ครับท่านผู้ชม ดูตรงนี้ครับท่านผู้ชมรูปปั้นมังกร แล้วก็พามาชมโบสถ์ครับ ดูนะครับท่านผู้ชมโบสถ์นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ถือว่าสวยงามมากทีเดียวเชียว เราจะซูมเข้าไปนะครับ นะครับ ซูมกลับโบสถ์นี้สวยงามมากครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ มาถึงประตูวัด ทางเข้าโบสถ์นะครับ ยังไม่เปิดใช้งานเพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จ พาชมรอบๆครับ